ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้คนป่าพามาชม ปลากดเหลืองครับ เป็นอีกอีกบ่อที่เราเลี้ยงครับ ก็อายุได้หนึ่งเดือนพอดีครับ เลยเอามา อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยกันเลย ตอนนี้เราเลี้ยงปลากด เป็น บ่อที่สองแล้วนะครับ เป็นบ่อที่สอง บ่อแรกเราก็อัปเดตให้ชมเรื่อยๆแล้ว อันนี้วันนี้มาอัปเดตบ่อที่สองกันบ้าง ปลากดเหลืองอายุหนึ่งเดือนพอดีครับวันนี้ ช่วงเช้าๆเนี่ยเขาจะ ออกมาหาอากาศหายใจครับ เราก็เลยสามารถ เก็บ ภาพเก็บวิดีโอไว้ได้ คือ เหมือนเขาขาดออกซิเจนนะครับ ก็ขึ้นมาลอยคอนะครับ บ่อนี้มันโตแบบ โตไม่สม่ำเสมอนะครับ โตไม่เท่ากัน ส่วนมากก็จะอยู่ไซส์นี้ครับ บ่อนี้เราลงไปทั้งหมด สองพัน ตัวครับ ปลากดเหลือง ซื้อมาก็ ตัวละสองบาทนะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้เขาจะลอยคอไปนะครับ โยนอาหารให้กินเขาไม่กินนะ เขาต้องการแค่อากาศตอนนี้ บ่อเราไม่มีการเติมอากาศนะครับ นี่ครับ เป็นบ่อโล่งๆแบบนี้เลย ใช้รถ ไถดันเป็นบ่อนะครับ รถไถคูโบต้าครับ แล้วก็เอาปลากดมาปล่อยครับ แล้วบ่อนี้ผมก็ไม่ได้ล้อม กันมันหนีนะ คือผมปล่อยบ่อให้มันโล่งแล้วเป็นบ่อเปิดครับ เพราะว่าผมพิสูจน์มาแล้วว่า ปลาชนิดนี้เนี่ยมัน ไม่ไม่ชอบเคลื่อนย้ายครับ มันชอบอยู่ที่เดิมๆ หวงถิ่นนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้ล้อมครับ ปล่อยให้มัน อยู่ในบ่อ แบบไม่มีรั้วกันแบบนี้แหละครับ บ่อเปิดครับ ระบบน้ำเราก็เป็นการเติมน้ำจากโซลาร์เซลล์นะ ถ้าบ่อน้ำเราเริ่มแห้งเราก็จะปล่อยน้ำจากโซลาร์เซลล์ดูดจากบาดาล เข้ามาปล่อยในบ่อ เราจะไม่เอาน้ำข้างนอกมายุ่งกับน้ำในบ่อของเรานะครับ จะมีเข้ามาได้ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนคือเข้าได้อยู่น้ำฝน แต่น้ำที่มันมาจาก ไหลไหลจากท้องไร่ท้องนา มันจะเข้ามาไม่ได้ครับผมจะไม่เอาน้ำด้านนอกเข้ามา ผสมรวมกับน้ำในบ่อเรานะเพราะว่าเรายก ยกคูคูกั้นไว้ กั้นน้ำเข้ากั้นน้ำออก น้ำออกได้ครับแต่เข้าไม่ได้ มีที่ระบายน้ำออกอยู่แต่ไม่มีที่ที่ให้น้ำเข้า น้ำจาก